สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาราชานิยวี ชั้นป สามทับสอง เลขที่ สามสิบหก ค่ะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานะเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี โย ถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูหน้าราศีจะไปแห่งใดมีคนปราณียากไรไม่มีสวัสดีมงคล ถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี อยากไรไม่มี สวัสดีมงคล